สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวแจ็คอะแดปเตอร์ตัวเมียนะครับ ตัวแจ็คอะแดปเตอร์ตัวเมียเนี่ยก็ไว้เป็นแจ็คสำหรับต่อต่อเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ผมก็จะมา พูดถึงปั๊มเวลาเราที่เราซื้อปั๊มมาแล้วนะครับ บางทีเนี่ย มันจะต้องไปต่อเข้ากับอะแดปเตอร์แต่บางครั้งไม่มีหัวอะแดปเตอร์มาให้จะเป็นลักษณะสายไฟอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็เอาอะแดปเตอร์มาซึ่ง อะแดปเตอร์ จะเป็นแจ็คประมาณนี้ครับแจ็คตัวผู้อันนี้เป็น ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการต่อ ต่อเข้ากับสายไฟตัวนี้นะครับ นะครับ ซึ่งการต่อนะครับ ส่วนมากสีแดงครับจะเป็นขั้วบวกครับ สีแดงแล้วก็ต่อตรงขั้วบวกนะครับ ส่วนสีดำก็ต่อที่ขั้วลบนะครับ โดยขานเข้านะครับ อตอนนี้ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สีดำก็ไปต่อที่ ขั้วลบนะครับสีแดงก็ไปต่อที่ขั้วบวกครับ อันนี้ก็เสียบอะแดปเตอร์นี้ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ผมเอามาต่อก็คือขนาด สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์นะครับอ่า นะครับก็คือเราต่อกันได้เลย ปั๊มก็จะทำงานนะครับ เมื่อใช้เป็นใช้งานแล้วเราต้องการก็คือถอดปลั๊กนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปต่อเข้ากับ ตู้ควบคุม ได้นะครับ เราจะต้องไม่เสียเวลามานั่งถอดปลั๊กเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็ เราก็มานำเสนอแจ็คอะแดปเตอร์ตัวเมีย ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ ผู้ รับชมคลิปนี้นะครับ